สวัสดีทุกคนที่หลงทางมายังช่องนี้ รายชื่อตัวละครเพื่อต้อนรับการมาของมหาศึกคนชนเทพเวอร์ชันอนิเมะผมจะแบ่งรายชื่อออกมาเป็นฝ่ายโดยจะเอาเฉพาะตัวละครเด่นๆ แล้วก็แจ่มๆ <laughs> อย่างที่เราทราบกันดี มหาศึกคนชนเทพนั้นเป็นซีรีส์มังงะญี่ปุ่น เขียนเรื่องราวโดยชินยะอุเมมุระและทากุมิฟุกุอิ วาดภาพโดยอาจิจิกะ เริ่มตีพิมพ์ในนิตยสารคอมิกซีนอนรายเดือน และได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะโดยกราฟินิก้า เอาละเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า วันนี้จะมาทำความรู้จักตัวละครในมหาศึกคนชนเทพกัน โดยผมขอเริ่มจากตัวเปิดสงครามก็แล้วกัน นั่นคือเรา valkyrie เรา valkyrie นั้นเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ มีหน้าที่นำดวงวิญญาณเหล่านักรบไปสู่สวงสวรรค์ พวกเธอมีความสามารถแปลงกายเป็นอาวุธให้แก่เหล่านักสู้ ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายมนุษย์ เพื่อใช้ต่อกรกับศาสตราของเหล่าทวยเทพ และเราเรียกสิ่งนั้นว่าโวรุน ขอเริ่มด้วยบรุนฮิล ผู้นำและพี่ใหญ่สุดของเรา valkyrie เธอคือผู้ยุแยงให้เราทวยเทพจัดการประลองแล็กนาล็อกขึ้นบรุนฮิลนั้นมีความชิงชังต่อเหล่าทวยเทพเป็นอย่างมาก และอาศัยโอกาสจากการประลองนี้เพื่อแก้แค้น เกล valkyrie ลำดับที่ 13 น้องสาวคนสุดท้องของบรุนฮิลและมักจะอยู่กับบรุนฮิลตลอดเวลา เธอคือหายนะของชาวเน็ตอย่างแท้จริง เมื่อเธอเชียร์คนใด โอกาสที่คนคนนั้นจะแพ้สูงมาก จริงๆก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ แต่มันเป็นมุกของแฟนคลับมังงะที่เขาใช้หยอกล้อกันนะแลนกริส valkyrie ลำดับที่ 4 ปรากฏตัวในการประลองของคู่แรก เธอโวรุนเป็นอาวุธให้แก่ลิปโป้เฟยเซียง ซึ่งอาวุธนั้นก็คือง้าวกีดนภา และเธอก็ได้สูญสลายไปพร้อมกับลิปโป้ เลจินลิฟ valkyrie ลำดับที่ 7 ปรากฏตัวในการประลองคู่ที่ 2 เธอเป็นโวรุนให้แก่อดัม ซึ่งอาวุธนั้นก็คือสนับมือ หลังจากการประลองคู่ที่ 2 จบ ดวงวิญญาณของเธอได้สูญสลายไปพร้อมกับอดัม ฮาริส valkyrie ลำดับที่ 2 หนึ่งเดียวของ valkyrie ผู้มีสองบุคลิกในตัวตนเดียว ความอ่อนโยน และความก้าวร้าวรุนแรง ปรากฏตัวในการประลองคู่ที่ 3 เธอโวรุนให้แก่ sasaki kojiro อาวุธก็คือ ดาบโมโนโฮชิซาโอะระหว่างการประลอง ดาบได้หักลง และเกิดใหม่เป็นสองเล่ม ซึ่งตรงกับบุคลิกของเธอ ได้แยกลงดาบคนละเล่ม kojiro ได้รับชัยชนะในการประลองรอบที่ 3 ทำให้ดวงวิญญาณของทั้งคู่ไม่ถูกทำลาย ฮอก valkyrie ลำดับที่ 11 ปรากฏตัวในการประลองคู่ที่ 4 เธอถูกบังคับให้โวรุนกับ jack the ripper รูปร่างนั้นคล้ายเด็กกำลังโต แต่ความจริงนั้นแก่แดดสุดโต่งอาวุธที่โวรุนคือถุงมือ เมื่อถุงมือสัมผัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายเป็นเทพศาสตราที่สามารถสังหารเทพเจ้าได้ทันที ทรูธ valkyrie ลำดับที่ 3 ปรากฏตัวในการประลองคู่ที่ 5 ร่างกายของเธอนั้นสูงใหญ่และทรงพลัง เธอเป็นวรุณให้แก่ raiden ทามิมอน เนื่องด้วย raiden เป็นนักซูโม่และไม่มีอาวุธในการประลอง เธอจึงผนึกร่างรวมกับ raiden ทามิมอน ระหว่างการต่อสู้นั้นทรูธได้หลงรัก raiden ทามิมอน และปฏิญาณว่าจะร่วมสู้กันจนวาระสุดท้าย และบรรดาเหล่า valkyrie นั้นก็ปรากฏออกมาเพียงแค่ 7 คนเท่านั้น และในตำนานนั้นก็ไม่ได้มีการระบุถึงเหล่า valkyrie ทั้ง 13 คนเอาไว้เลย มีเพียงแค่บรุนฮิล ตัวแทนการประลองฝั่งมนุษยชาติ คนแรกลิโป้เฟยเซียง ขุนพลและขุนศึกซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกของประวัติศาสตร์จีน ลิโป้คือเทพสงครามจากยุคสามก๊ก เป็นตัวแทนคนแรกฝ่ายมนุษย์ ในการประลองศึกแร็กนาร็อกนัดแรก คู่ต่อสู้คือเทพเจ้าธอร์ อดัม บรรพบุรุษของมวลมนุษยชาติ เป็นตัวแทนฝ่ายมนุษย์คนที่สอง คู่ประลองคือเทพเจ้า zeus sasaki kojiro ตัวแทนฝ่ายมนุษย์คนที่สามนักดาบผู้มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น ผู้พ่ายแพ้ที่แข็งแกร่งที่สุด คู่ประลองคือ เจ้าสมุทร poseidon jack the ripper ฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังของอังกฤษ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เขาเป็นตัวแทนฝ่ายมนุษย์ในการประลองคู่ที่ 4 คู่ต่อสู้คือ hercules raiden ทามิมอน นักกีฬาซูโม่มากฝีมือจากศตวรรษที่ 19 ตัวแทนฝ่ายมนุษย์คนที่ 5 คู่ต่อสู้คือพระศิวะ ศากยมุนี หรือพระโคตมะพุทธเจ้า อดีตมนุษย์ผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธ แม้จะมีฐานะเป็นเทพ แต่ตัดสินใจร่วมประลองในฝ่ายมนุษย์ในการประลองคู่ที่ 6 คู่ต่อสู้คือเซโรฟุกุ ซึ่งเป็นการรวมร่างกันของเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภนำโดยบิชามอนเทน หรือท้าวเวสสุวรรณของญี่ปุ่น การประลองนั้นดำเนินมาเพียงแค่ 6 คู่ และนี่คือรายชื่อส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้ลงประลองของฝ่ายมนุษย์ คนที่ 7 จินซีฮ่องเต้ หรือจินซีหวัง ผู้สถาปนาราชวงศ์ฉิน และเป็นจักรพรรดิองค์แรกผู้รวบรวมแผ่นดินจีน เมื่อศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลจักรพรรดิผู้แสวงหาความเป็นอมตะ ซิโมแฮลแฮ พลซุ่มยิงชาวฟินแลนด์ และทหารผ่านศึกในสงครามฤดูหนาว เมื่อศตวรรษที่ 20 ว่ากันว่าสังหารข้าศึกกองทัพแดงไปถึง 505 ถึง 542 คนเลยทีเดียว นิโคลาเทสลา นักประดิษฐ์ชาวเซอร์เบียอเมริกันในศตวรรษที่ 20 ผู้ให้กำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ โอคิตะโซจิ นักดาบอัจฉริยะ หัวหน้าหน่วยของกองกำลังตำรวจพิเศษ ชินเซนกุมิของญี่ปุ่น เมื่อศตวรรษที่ 19 มิเชล นอสตราดามุส โหร แพทย์ และนักพยากรณ์ชื่อดังชาวฝรั่งเศสจากศตวรรษที่ 6. ซาคาตะกินโทกิ วีรบุรุษในตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นจากยุคเฮอัน เกโกรีลัสปูติน นักรหัสยลัทธิจากต้นศตวรรษที่ 20 จอมตัณหาผู้นำความเสื่อมทรามสู่รัสเซีย และคนสุดท้าย คิงลีโอไนดัส กษัตริย์สปาร์ตา จากศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาล กษัตริย์ผู้ใช้กำลังพลเพียง 300 ต้านทัพเปอร์เซียกว่า 500,000 คน แม้สุดท้ายต้องพ่ายแพ้ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ฝ่ายมนุษย์ก็มีเพียงเท่านี้ เอาละ มาดูฝ่ายเทพกันบ้าง ทั้งตัวแทนและเทพที่มีบทบาทสำคัญ ในมังงะมหาศึกคนชนเทพ คนแรก ทอ เทพเจ้าสายฟ้าของตำนานนอส เป็นตัวแทนฝ่ายเทพในการประลองคู่แรก คู่ประลองคือลิปโป้เฟยเซียง zeus มหาเทพสูงสุดแห่งหุบเขาโอลิมปัสจากตำนานกรีก zeus เป็นประธานในสภาสูงวันฮาร่าและเป็นตัวแทนฝ่ายเทพในการประลองคู่ที่สองซึ่งพบกับอดัม poseidon เทพเจ้าผู้ปกครองผืนสมุทรจากตำนานของกรีก เป็นพระเชษฐาของ zeus เป็นตัวแทนฝ่ายเทพในการประลองคู่ที่สามคู่ต่อสู้ของเขาคือ sasaki kojiro hercules จากมนุษย์ผู้ได้ดื่มแอมโบเซียเลือดของเทพ zeus และกลายเป็นครึ่งเทพผู้มีพละกำลังที่แข็งแกร่งจากตำนานกรีก เป็นตัวแทนฝั่งทวยเทพในการประลองคู่ที่ 4 คู่ต่อสู้ของเขาก็คือ jack the ripper พระ shiva มหาเทพแห่งการสรรสร้างและทำลายล้างของฮินดู เป็นตัวแทนของทวยเทพในการประลองคู่ที่ 5 คู่ต่อสู้ของเขาก็คือ raiden ทามิมอน เซโรฟุกุ เทพผู้อิจฉาพระพุทธเจ้า เป็นการคืนร่างเดิมของเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภนำโดยบิชามอนเทน หรือท้าวเวสสุวรรณของญี่ปุ่น ตัวแทนการประลองของทวยเทพคู่ที่ 6 คู่ต่อสู้คือ ซากยมุนี หรือโคตมะพระพุทธเจ้า นี่คือตัวแทนทั้ง 6 ของทวยเทพที่ได้ลงประลองไปแล้ว และต่อไปคือรายชื่อที่เหลือตัวแทนฝั่งทวยเทพ ซูซาโนโอะ เทพแห่งทะเลและพายุของญี่ปุ่น หนึ่งในสามเทพเจ้าหลักในปกรณัมของญี่ปุ่น โอดิน มหาเทพสูงสุดของตำนานนอร์ส มีสัตว์เลี้ยงเป็นอีกา ฮูกิน และมุนิน หนึ่งในตัวแทนของทวยเทพ โลกิ เทพแห่งความเจ้าเล่ห์เพทุบายจากตำนานนอร์ส หนึ่งในผู้ค้นหาเรื่องการวอลุนของ valkyrie ประกาศตนเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้า และเป็นหนึ่งในตัวแทนของการประลอง อนูบิส เทพแห่งความตายจากปกรณัมของอียิปต์ หนึ่งในตัวแทนการประลองของฝั่งทวยเทพ อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์จากตำนานของกรีก หนึ่งในตัวแทนการประลองฝั่งทวยเทพ เบลเซบับ เทพของชาวฟิลิสตินที่มีฐานะเป็นปีศาจในตำนานของศาสนายิว และศาสนาคริสต์ ในฐานะปีศาจคือบาปแห่งตะกละจากบาปมหันต์ทั้ง 7 ประการ เป็นตัวแทนฝั่งทวยเทพในศึกประลองแล็กนาล็อก และนี่ก็คือตัวแทนทั้งหมดของฝั่งทวยเทพ และเหล่าทวยเทพที่มีบทบาท ฮัมดาวเทพอารักษ์แห่งแอสการ์ดในคนชนเทพนั้นฮัมดาวเป็นกรรมการผู้มาพร้อมกับแต่กาลหนเขาเป็นทั้งโฆษกสนามและผู้ตัดสินการประลอง เฮอร์มิสเทพผู้ส่งสารจากปกรณัมกรีกในคนชนเทพนั้นเฮอร์มิสคือผู้ติดตามของเทพเจ้า zeus และพฤติกรรมของเขานั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับศึกแล็กนาล็อกมาก เดี๋ยวเอาไว้จะทำทฤษฎีให้ฟังอโฟไดต์ จากตำนานกรีกเทพเจ้าแห่งความรักความงาม บทบาทไม่ค่อยมี แต่ซูมเข้าไปทีเลือดกำเดาพุ่งเลยล่ะแอเรียส เทพแห่งสงครามจากปกรณัมกรีกชอบนั่งดูการประลอง แต่สมองวิเคราะห์ไม่ค่อยทัน ต้องให้เฮอร์มิสคอยบอกอยู่ตลอด เอาละสำหรับรายชื่อหลักๆของตัวละครจากมหาศึกคนชนเทพก็มีประมาณนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี